ต้นหลิว
เดี๋ยวที่ผู้ป่วยรอข้างนอกก่อนนะคะ
ผู้หญิงที่ไม่สมประกอบจะเข้าใจความรักไหมนะ วันที่น้องชายฉันเข้าห้องผ่าตัด ชมพู่ยังถือเค้กไม่ยอมปล่อยเลย
ขอให้ลูกฉันปลอดภัยด้วยเถอะ
แม่คะ แม่เชื่อหนูนะว่าน้องจะไม่เป็นอะไรอะค่ะ
แม่จ๋า แม่กินเค้กก่อนนะคะ อันนี้ต้นหลิวเขาซื้อให้หนูนะเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเราไม่มีความสุขอะเราก็กินเค้กนะ
น้องสะใภ้ฉันเป็นคนไม่สมประกอบ เลยถูกคนที่บ้านบังคับให้แต่งงานกับน้องชายของฉัน ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่รู้จักคำว่ารักเลยด้วยซ้ำ
ตอนนี้มองฉันไม่หล่อแล้วเหรอ
เธอจะดีขึ้นตอนไหนหรอ แล้วเธอบอกว่าจะพาชมไปเดินสวนสวยๆอ่ะ เราจะได้ไปกันตอนไหนอ่ะ
นี่ชมพู่ ช่วงนี้ต้นหลิวเขาต้องพักผ่อนให้มันเยอะๆนะ เธอเองอ่ะอย่าเอาแต่ใจแบบนี้ได้ไหม ฉันคิดว่าพวกเขาแค่พูดกันเล่นๆ แต่ไม่คิดเลยว่าจะแอบออกไปกันจริงๆอ่ะ
ต้นหลิว ไปถ่ายรูปกันไหม
อืม
โอ้ยต้นหลิวใส่หมวกไหมพรมมันเนี้ยหล่อมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ตอนที่ไปเจอพวกเขา พวกเขากำลังนั่งถ่ายรูปแต่งงานอยู่ร้านร้านหนึ่ง
เจ้าบ่าวเปลี่ยนท่าเลยครับผมกอดเจ้าสาวเลยครับ
ผลของเคมีบำบัดไม่ได้เป็นไปในทางที่ดี หมอเลยแนะนำให้รับน้องชายกลับบ้าน แล้วแม่ก็เริ่มโทษชมพู่
แกไม่ได้ตัวซวย ฉันไม่น่าให้ลูกชายแต่งงานกับแกเลย ถ้าลูกชายฉันเป็นอะไรนะ แกโดนแน่
แม่คะ
จริงๆแล้วฉันก็แอบโทษชมพู่อยู่เหมือนกัน
ก็ทำเป็นไม่ได้อะหนูก็อยากตายแทนต้นหลิวเหมือนกัน หนูแค่หวังว่า ให้เขามีความสุขจนวินาทีสุดท้ายเท่านั้นเองอะ
ตอนนี้ฉันได้รู้ว่าความรัก ไม่แบ่งคนที่ปกติหรือไม่สมประกอบเลย ความรักมันเป็นสัญชาตญาณ ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตน้องชายฉัน เขามีความสุขมาก
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันรู้นะว่าเธอเป็นห่วงแม่ เพราะว่าไม่มีคนดูแลแม่ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันเนี่ยดูแลคนเก่งที่สุดเลยล่ะ ฉันทั้งทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำกับข้าวฉันทำเป็นหมดเลยนะ และฉันก็จะดูแลแม่กับพี่สาวให้ดีที่สุดเลยแหละดีไหม
ยังเจ็บหัวอยู่หรือเปล่า
เนี่ยเหรอ ไม่เจ็บแล้วแหละ เอา เธอเจ็บมากไหมอ่ะ ถ้าเจ็บมากเนี่ย กัดแขนฉันได้เลยนะฉันไม่กลัวเจ็บหรอก
ถ้ากัดเธอ ฉันก็จะไม่ปวดแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็เราจะได้มีเพื่อนเจ็บด้วยกันไง
ซื่อบื้อจริงๆเลยนะ
ยำ ยำ เออไม่เป็นไรนะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอด แต่ถ้าเกิดว่าชาตินี้เราอยู่ด้วยกันนานไม่ได้อ่ะ ไว้ชาติหน้า ฉันจะไปหาเธอนะ เธอรอฉันนะ
เมื่อต้นหลิวรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้ว เลยตั้งใจให้ชมพู่ออกไป
เธอยังเจ็บอยู่ไหมอ่ะ นี่ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะ
ดีขึ้นเยอะแล้ว ฉันสั่งเค้กไว้ให้เธอแล้ว เดี๋ยวเธอไปเอาที่ร้านนะ
เค้กเหรอ งั้น เธอรอนะ รอนะรอเค้กเค้กเค้ก เค้ก พี่คะ
อ้าวชมพู่มาแล้วเหรอ
เค้กที่ต้นหลิวสั่งได้ยังคะ
ได้แล้ว เอาไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์ต้นหลิวจ่ายไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ เค้ก ต้นหลิว ต้นหลิว เค้กที่เธอชอบ ต้นหลิวเค้ก
อดทนไว้นะลูก เดี๋ยวรถก็มาแล้วนะลูก
ต้นหลิว
แม่ครับ พี่ครับ ผมขอร้องเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ อย่าไล่ชมพู่ออกจากบ้าน ดูแลเขาเหมือนลูกสาวอีกคนนึงนะครับ ผมขอร้อง
แม่รู้แล้ว ลูกต้องอดทนนะลูกนะ
ต้นหลิวเค้กมาเลย ที่รักที่รักตื่นขึ้
มาก่อนสิ ที่รักกินเค้กไง ตื่นขึ้นมากินเค้กก่อน ที่รักตื่นมากินเค้กก่อนสิ นี่ไงเค้กที่ที่รักชอบกินนะ ที่รักโกหกอ่ะ แต่ก็ดีเหมือนกัน ที่รักจะได้ไม่เจ็บตัวอีก เพราะเวลาที่ที่รักเจ็บอ่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องช่วยที่รักยังไง ถ้าไปบนสวรรค์แล้วบอกแม่เขาด้วยนะ ว่าตอนนี้เขามีบ้านอยู่แล้ว ต้นหลิว
ต่อมาเขาก็ดูแลบ้านหลังนี้แทนต้นหลิวจริงๆ
ชมพู่ไปตลาดมาเหรอ เตรียมทำกับข้าวให้แม่กับพี่อีกแล้วสิ
<laughs> ใช่จ้ะเดี๋ยววันหลังหนูทำให้กินนะ
จ้า
เขามักจะพูดถึงต้นหลิวอยู่ตลอด เหมือนว่าต้นหลิวไม่เคยจากไปไหนเลย เราทุกคนต่างคิดว่าเขายอมรับได้แล้ว
มาแล้วค่ะ
ชมพู่ คราวหน้าไม่ต้องทำแล้วนะ เดี๋ยวหนูก็ต้องไปทำงานที่โรงงานอีก แถมตอนเย็นเลิกงานก็ต้องมาทำกับข้าวให้พวกเราอีก
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของต้นหลิวเขา หนูมีความสุขมากเลยค่ะ อันนี้คือเค้กที่ต้นหลิวเขาชอบ
อร่อยอ่ะ ยังหวานเหมือนเดิมเลย
แต่แล้วอยู่ๆเขาก็ร้องไห้ออกมา
ไม่รู้ว่าคนบนฟ้าเขาจะได้กินหรือยังนะ แต่ถ้าหนูดูแลครอบครัวให้ต้นหลิว เขาก็จะหมดห่วงใช่ไหมคะแม่ หนูคิดถึงเขา หนูอยากไปหาเขาจริงๆอะ
พวกเขาสัญญาว่าจะรักกันไปตลอดชีวิต แต่ว่าชีวิตเนี้ยมันสั้นเกินไปจริงๆ
อยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน เธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไงไม่ใช่ฉันที่มีสิทธิ์อยู่ข้างกายอยากจะบอกเขาอยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แตกสลายพร้อมใจฉันเอง